หนึ่งสองสาม คุณแม่เอค่ะ
นาวาครับ
พวกเรา
A two N Channel
สวัสดีค่ะ A ทู N Channel นะคะ อี พี นี้ อี พี เล่นกับเพื่อน เราจะเล่นเกมกันก็คือ เราอาจจะเอาขวดนมนะคะ มาวางเป็นโบลิ่งอย่างนี้ แล้วเอาลูกบาสเนี่ยโยนนะทุกคน ใครสี่คนนี้นะคะ ใครโยนแล้วขวดนมมันหล่นได้ หล่นได้เยอะที่สุดเอาไปเลย ยี่สิบบาท
Okay.
<laughs> วางขวดกันก่อนค่ะ ไปเลย เราต้องวางขวดให้เป็นแนวโบลิ่งนะทุกคนช่วยกันดีมากโอเค อ่ะ เราต้องวางเห็นไหม ถ้าใครเคยเล่นโบลิ่งนะคะ ก็จะวางได้นะ ขวดนี้มีห้าสิบลูกพอดีนะ เพื่อนบ้านเราเนี่ยมีซอยบ้านเราเนี่ยมีหลายคนอยู่นะ เฮ้ยวางสูงไปเปล่า เราต้องมีแบบว่าสูงบ้าง เฮ้ยอย่าชนโต๊ะดิ ใครชนโต๊ะ ใครชนโต๊ะ เฮ้ย มีคนชนขาโต๊ะนะทุกคน เอาไหม เราวางเสร็จแล้วทุกคน คือ pattern เราก็จะวางให้มันประมาณนี้แหละนะ เรามาโอน้อยออกกัน มา โอน้อยออกสี่คนขยับมาทางนี้ โอน้อยออก ออกอานาวาได้คนแรก
Okay.
อ่ะ อานาวาคนที่สองอ่ะยิงฉุบ
Okay.
เราจะให้นาวาคนที่หนึ่งนะคะ นาดาคนที่สอง เมอร์คนที่สามนี่เดียวชื่อน้องเมอร์นะคะ อยู่ซอยน้องเมอร์อยู่ซอยไหนครับน้องเมอร์ อยู่ซอยแปดน้องพอสอยู่ซอยห้านี่คนที่สี่นะ ใครชนะ ใครขวดหล่นเยอะสุดเอาไปเลยยี่สิบบาท อย่าพึ่งนะทุกคน อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเราเอากระมังออกก่อน เราต้องมีเขตแดนนะทุกคน อย่าพึ่ง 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 แค่ครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียว หนึ่ง three
Go.
อ่า หล่นแค่นี้ นับเลยทุกคนมีกี่ขวด
Okay.
เอา เอาแค่ที่หล่นลูก เอาแค่ที่หล่นที่พื้น
มาได้สามอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มีอีก
ไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า อ่านาวาได้เก้านะคะจำไว้แล้วเราก็
Okay.
จัดเหมือนเดิมนะ คนที่สองคือนาดานะคะ คนที่สองเป็นนาดานะคะ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดก่อนเมื่อกี้ <laughs> เพื่อตังค์ยี่สิบบาททุกคน ตื่นเต้นมาก นาวาได้เก้าขวด ต่อไปนาดา นับเฉพาะหล่นที่พื้นนะคะ เมื่อหลบ เมื่อหลบ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย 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 หล่นเยอะมาก นี่ลูก เอา เอาใส่กระมังนะใส่กระมังนะใส่กระมัง นาดาได้เยอะมาก เฮ้ย นาวาแพ้ไปแล้วนะทุกคน นาวาแพ้ไปแล้ว อ่ะนาวา นาวาแพ้ไปแล้ว อ่ะมานับของนาดานะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดโหยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกขวด
และของนาดาโหย เยอะมาก คนที่สามเป็นน้องเมอร์ซอยแปด เอายัง ตื่นเต้นนะน้องเมอร์ฟันหล่อหนึ่ง สอง สาม น้องเมอร์ น้องเมอร์ไม่ได้ โอ๊ย เมื่อปลาสบายมากทุกคนเพราะว่าไม่ได้โดนนะ ต่อไปเป็นน้องพอสซอยห้าน้องพอสซอยห้านะคะหนึ่ง สองสาม เอ้ยเออเยอะอยู่
ชนะเอา
อ่ะของน้องพอสซอยห้านับค่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่เอา สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะนาดาได้ยี่สิบหกนาวาได้เก้าน้องพอซอยห้าได้ยี่สิบเอ็ดตอนนี้นาดากำลังนำอยู่ เบอร์ได้ศูนย์ <laughs> เดี๋ยวเราให้น้องมาวินก่อนนะตัวแทนซอยหนึ่งโอเคน้องมาวินตัวแทนซอยหนึ่งทุกคนหนึ่งสองสาม <laughs> มาวินจับมือกับพี่เบอร์เลยจับมือกันจับมือกันเลยจับมือกัน เพราะว่าไม่ปาไม่โดนนะทุกคนโอ้โห เอานาวาอยากปาเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิสรุปก่อนสรุปก่อนนาวาได้เก้าน้องพอซอยห้าได้ยี่สิบเอ็ดได้ศูนย์ได้ศูนย์อันนี้นาวาได้ยี่สิบหกนาดาชนะยี่สิบบาทเย้
Okay.
อันนาวาอยากปาปาเลยหนึ่งสองสาม แต่ว่าป้าไม่โดนที่ทุกคน สนุกมากนะคะคลิปนี้ขอบคุณน้องพอสน้องเมอร์น้องมาวินนะคะตัวแทนซอยหนึ่งซอยแปดแล้วก็ซอยห้าไปแล้วนะคะ A ทู N Channel เล่นกับเพื่อน ep หนึ่งบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
Okay.
อ่ะเมอร์เมอร์เอาใหม่ดูดิจะโดนไหมคราวนี้ เมอร์เอาเมอร์ปลาที่หนึ่งสองสามเฮ้ยหนึ่งสองสาม โอ้ย อีกอีกนิดนึงก็ถึงโต๊ะแล้วนะคะน้องมาวินอีกนิดนึงถึงโต๊ะแล้ว